ใส่ปุ๋ยยางพารายังไงให้ได้ผลดี ใส่สูตรไหนใส่ยี่ห้ออะไรถึงจะออกดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผมภูมิครับ มีเพื่อนๆบางท่านนะครับ ถามเข้ามาว่าใส่ปุ๋ยยางเนี่ยน่าจะใส่ยี่ห้ออะไรใส่สูตรไหนนะครับถึงจะออกดีเนาะ ในเรื่องของการใส่ปุ๋ยยางเนี่ยผมทำคลิปอธิบายไว้หลายคลิปเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ดูใน Facebook นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ของแต่ละคลิปนะครับไว้ข้างบนข้อความนะครับอยู่บนวิดีโอนี้ครับสามารถไปไล่ดูได้ครับซึ่งเป็นประโยชน์มากๆสำคัญนะครับน่าจะต้องไปดูสำหรับใน YouTube นะครับผมจะใส่ไว้ในรายละเอียดของวิดีโอครับกดใต้วิดีโอนะครับแล้วก็เข้าไปดูได้ครับแต่ละคลิป ซึ่งล่าสุดเนี่ยผมทำคลิปเรื่องของการใส่ ห้า ปัจจัยที่มีผลต่อการที่ทำให้เราใส่ปุ๋ยยางได้ผลดีนะครับซึ่งในคลิปนี้เองผมก็จะเอาจาก ห้า ปัจจัยนั้นนะครับมาสรุปมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งรวมถึงมีอะไรเพิ่มเติมที่ผมคิดว่ามันน่าจะครอบคลุมทั้งหมดนะครับให้เพิ่มรายละเอียดเข้าไปนะครับ ซึ่ง สุดท้ายก็จะได้มาตอบคำถามว่าเอ๊ะในทั้งหมดเลยนะครับว่า ยี่ห้อไหนดีนะครับหรือว่าใส่สูตรไหนดีนะครับก็จะมีข้อมูลในรายละเอียดของวิดีโอนี้แล้วอย่าลืมดูให้จบครับสำหรับ ห้า เรื่องที่ผมทำไปในคลิปวิดีโอก่อนนะครับเดี๋ยวมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้แก่เรื่องของการใส่ถูกที่ถูกเวลาถูกอัตราถูกวิธีแล้วก็ใส่น้อยๆแต่บ่อยครั้งนะครับการที่ใส่ปุ๋ยยางให้ถูกที่เนี่ยก็คือใส่บริเวณที่มีรากยางสามารถพร้อมที่จะกินปุ๋ยได้นะครับถ้าส่วนตัวผมเองเนี่ยตั้งแต่โคนต้นไปจนถึงสุดปลายของทรงพุ่มเลยครับเพราะว่าบริเวณนี้ล้วนแต่มีรากยางทั้งนั้นครับสามารถสังเกตได้เนาะ อันที่สองครับใส่ถูกเวลานะครับการที่ใส่ถูกเวลาเนี่ยก็คือหมายความว่า ใส่ในช่วงเวลาที่ดินมันเปียกชื้นเพียงพอนะครับลึกอย่างน้อยหนึ่งหน้าจอบหรือหนึ่งฟุตนะครับเพื่อให้ปุ๋ยมันละลายและสามารถดูดซึมได้ดีนะครับ ไม่เสื่อมไปกับ การที่มันถูกระเหิดระเหยนั่นเองครับ อันที่สามครับถูกที่ถูกเวลาถูกอัตรานะครับเรื่องของอัตราเนี่ยก็จะมีสองอย่างนะครับก็คือสูตรนะครับสูตรที่ดรสุนทรีดรสุนทรีกับดรสุมิตรานะครับทำการวิจัยไว้ก็คือสูตร ยี่สิบ ห้าสิบห้า นะครับอันนี้คือสูตรที่ได้จากงานวิจัยของอาจารย์เขานะครับ และถ้าเราไม่มีสูตรนี้ครับเราสามารถใส่สูตรใกล้เคียงอย่างเช่น ยี่สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่ นะครับได้เลยนะครับถ้าหาสูตรแบบนั้นไม่ได้หรือว่าจะผสมเองนะครับอีกอันนึงก็คือถ้าเราใส่ปุ๋ยพวกนี้ลงไปแล้วนะครับมันมีเอ้ยน้ำยางมันข้นเกินไปมันออกน้อยนะครับอาจต้องมีการปรับนะครับให้เหมาะสมกับสภาพของพื้นดินนะครับอันนั้นค่อยมาว่ากันทักมาคุยมาถามก็ได้ครับอีกอันนึงก็คือเอ้ยมันออกเยอะนะแต่เปอร์เซ็นต์มันไม่มีควรจะปรับสูตรยังไงครับอันนี้ก็ต้องมาคุยกันอีกทีหนึ่งครับแต่คลิปนี้เดี๋ยวผมจะเล่าคร่าวๆแบบนี้นะครับอัตราอีกเรื่องหนึ่งก็คือปริมาณที่การการใส่ปุ๋ยครับก็คืออัตราในเชิงของปริมาณปุ๋ยครับอาจารย์ก็แนะนำไว้ในงานวิจัยนี้เหมือนกันครับว่าปุ๋ย เคมีที่เราจะใส่สูตร ยี่สิบ ห้าสิบห้า ในสวนยางของเราเนี่ยควรจะใส่อยู่ที่ประมาณ หกร้อย กรัมต่อต้นต่อปีนะครับซึ่งถ้ายางของใครออกเยอะอย่าง สองห้าหนึ่ง อย่างพันธุ์อื่นๆที่น้ำยางมันเยอะๆเนี่ยก็ควรที่จะเพิ่มปริมาณเข้าไปครับแต่โดยทั่วไปเนี่ยยางเราใส่เพียง หกร้อย กรัมต่อต้นต่อปีก็อยู่ในระดับที่เพียงพอนะครับอันนี้คืออัตรา ต่อมาก็คือวิธีการใส่ครับวิธีการใส่เนี่ยก็หลากหลายเลยครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการหว่านการไถการขุดนะครับซึ่งเราต้องเลือกวิธีการใส่ให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่เหมาะกับจังหวะเวลาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย เราก็ต้องมาพิจารณาว่าพื้นที่ลาดเอียงไหมพื้นที่ราบไหมน้ำท่วมขังหรืออะไรต่างๆจะมีปัญหาของการชะล้างปุ๋ยหรือเปล่านะครับเลือกให้เหมาะสมกับพื้นที่อันนี้ผมแนะนำให้ไปดูในคลิปเก่าที่ผมเคยทำไว้นะครับ ไปเรื่องอะไรบ้างแล้วครับถูกที่ถูกเวลาถูกอัตราถูกวิธีแล้วก็ อันที่สามอันที่ห้านะครับก็คือการใส่น้อยๆแต่บ่อยครั้งครับทำไมต้องใส่น้อยๆแต่บ่อยครั้งครับปุ๋ยเคมีที่เราใส่ลงไปเนี่ยมันมีสามารถเสื่อมได้นะครับรวมถึงถูกชะล้างต่างๆได้ครับแล้วก็ยางเนี่ยมันเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ทันดังนั้นเนี่ยก่อนที่มันจะเสื่อมเนี่ยถ้าเราใส่น้อยๆใส่ไปเรื่อยๆเนี่ยยางก็จะสามารถดูดซับดูดธาตุอาหารไปใช้ได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับทำให้ เราได้รับประโยชน์จากปุ๋ยนะครับอย่างเช่นหกร้อยกรัมเนี่ยเราอาจจะแบ่งใส่สามครั้งต่อปีก็เป็นครั้งละสองร้อยกรัมต่อต้นนะครับใส่สามครั้งปีนึงก็ได้หกร้อยกรัมนะครับในช่วงที่ดินมันเปียกชื้นเหมาะสมนะครับหรือจะแบ่งใส่เป็นสี่ครั้งนะครับถ้ามีความพร้อมนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแต่ละพื้นที่ครับอันนั้นจะทำให้ยางเราได้รับประโยชน์จากปุ๋ยได้ดีขึ้นนะครับก็คือใส่น้อยๆแต่บ่อยครั้งนั่นเองครับอันนี้ก็คือห้าปัจจัยที่ผมเคยทำคลิปเก่าไว้ครับและผมจะมาเพิ่มเติมก็คือหนึ่งนะครับในเรื่องของธาตุแคลเซียมนะครับ อาจารย์เขายังได้แนะนำในเรื่องของเอ่อการใส่โดโลไมต์นะครับ สี่ร้อยกรัมต่อต้นต่อปีจริงๆผมมีในคลิปเก่าแล้วนะครับที่พูดถึงเรื่องนี้ไว้แต่มาสรุปให้เห็นชัดเจนครับว่าเราควรจะใส่โดโลไมต์หรือว่าปุ๋ยกลุ่มของแคลเซียมแมกนีเซียมนะครับสี่ร้อยกรัมต่อต้นต่อปีเพราะยางต้องการแคลเซียมแมกนีเซียมในปริมาณสูงครับช่วยในเรื่องของน้ำเปอร์เซ็นต์น้ำยางดีขึ้นนะครับเปลือกนิ่มนะครับน้ำยางออกดีนะครับตัวแคลเซียมแมกนีเซียมนี่เนาะ ทั้งยังช่วยในเรื่องของปรับ พี เอช ของดินด้วยนะครับทีนี้เรื่องต่อมาครับถ้านับรวมก็จะเป็นเรื่องที่เจ็ดนะครับก็คือการใส่ปุ๋ยให้ได้ผลดีเนี่ยเราจะต้องดูในเรื่องของความเป็นกรดด่างของดินด้วยหรือว่า พี เอช ของดินนั่นเองครับ ดินที่เหมาะสมนะครับ จริงๆที่ใส่ปุ๋ยลงไปแล้วได้ผลดีก็คืออยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า ครับทำไมครับมันมีผลต่อการละลายของปุ๋ยนั่นเองครับการละลายของธาตุอาหารนั่นเองครับธาตุอาหารที่อยู่ในดินพืชจะสามารถดูดซึมไปใช้ได้ดีเนี่ยนำไปใช้ได้ดีเนี่ย มันจะต้องละลายได้ดีด้วยครับ ในค่าความเป็นกรดด่างของดินเนี่ยมันมีผลต่อการละลายของธาตุอาหารต่างๆครับซึ่ง ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า พี เอช ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า เนี่ยเป็นช่วงค่าของกรดด่างที่ธาตุอาหารทุกตัวสามารถละลายได้อย่างเหมาะสมและพืชสามารถนำไปใช้ได้ดีนั่นเองครับถ้าความเป็นกรดของดินเราต่ำกว่า ห้าจุดห้า ถือว่าดินเป็นกรดมากนะครับธาตุอาหารบางตัวจะไม่สามารถ ดูดซึมนำไปใช้ได้ครับแต่ถ้า พี เอช สูงกว่า หกจุดห้า เป็น เจ็ด เป็น แปด ขึ้นไปเนี่ยมันเป็นด่างครับทำให้ธาตุจุลธาตุโดยเฉพาะพวกจุลธาตุต่างๆเหล่านี้ครับมันไม่สามารถละลายและไม่มาเป็นประโยชน์กับพืชไม่ได้ครับทำให้พืชอาจจะขาด กลุ่มของจุลธาตุนั่นเองครับ เรื่องที่แปดครับที่เป็นสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับใครก็ตามที่จัดการสวนโดยเฉพาะยิ่งจัดการสวนไม่มีหญ้าไม่มีอินทรีย์วัตถุไม่มีใบไม้เลยนะครับอินทรีย์วัตถุเนี่ยเราควรจะใส่ในรูปของปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์นะครับมันจะมีประโยชน์เรื่องอะไรบ้างนะครับปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเอ่ออินทรีย์วัตถุต่างๆเหล่านี้ มันจะช่วยหนึ่งครับช่วยดูดซับปุ๋ยเคมีที่เราใส่ลงไปครับเมื่อเราใส่ปุ๋ยเคมีลงไปเนี่ยไอตัวอินทรีย์วัตถุเหล่านี้ครับมันจะดูดซับธาตุอาหารเอาไว้แล้วก็ค่อยๆปลดปล่อยออกมาอย่างช้าๆครับทำให้ปุ๋ยเคมีที่เราใส่ลงไป อยู่ในดินได้นานขึ้นอยู่กับสวนของเราได้นานขึ้นนะครับอันที่สองก็คือช่วยในเรื่องของการปรับโครงสร้างของดินให้โปร่งให้ร่วนซุยมากขึ้นอันที่สามครับเป็นแหล่งที่อยู่ของจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ครับจุลินทรีย์ต่างๆที่อยู่ในดินจะช่วยในการย่อยสลายสร้างธาตุอาหารสร้างสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้กับดินมากมายครับดังนั้นเนี่ยอินทรีย์วัตถุจึงจำเป็นครับเราใส่ได้ในรูปของปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ได้เลยครับอันนี้คือสิ่งที่น่าจะใส่นะครับอันต่อมาก็ครับการที่เราจะทำใส่ปุ๋ยแล้วมันเห็นผลเนี่ยหมายความว่ายางมันต้องดีครบองค์ประกอบด้วยครับดังนั้นเนี่ย ปัญหาเรื่องของโรคต่างๆอันนี้เป็นข้อเพิ่มเติมที่อาจจะไม่เกี่ยวกับปุ๋ยนะครับก็คือในเรื่องของการใช้จุลินทรีย์ไม่ว่าจะเป็น อี เอ็ม หรืออะไรต่างๆครับถ้าชัดเจนที่สุดก็คือไตรโคเดอร์มานะครับหรือว่าราเขียวมาฉีดพ่นในสวนยางของเราปีปีละสามครั้งสี่ครั้งเพื่อเป็นการ จัดการกับราโรคพืชหรือว่าเป็นการป้องกันราโรคพืชโดยเฉพาะโรคที่เกิดขึ้นกับระบบรากรวมถึงโรคที่จะส่งผลถึงการตายนึ่งครับถ้าเราจัดการควบคุมโรคได้ดีสุดท้ายผลภาพรวมที่จะทำให้ยางได้ผลผลิตที่ดีมันก็ดีขึ้นด้วยครับเพราะว่าปัญหาส่วนหนึ่งเนี่ยระบบรากถูกทำลายไม่ว่าจะเป็นรากขาวรากน้ำตาลนะครับหรือว่าโรค รากเน่าโคนเน่าที่เกิดจากไฟทอปธอร่านะครับหรือว่าโรคตายนึ่งที่เกิดขึ้นจากการที่เชื้อราเข้าทำลายทางระบบรากครับเมื่อเรามีไตรโคเดอร์มาเข้ามาช่วยเนี่ยมันก็จะช่วยได้ดีขึ้นครับเพราะว่าหลายๆต้นเนี่ยเจอปัญหาอยู่ทำให้ยางมันออกน้อยลงนั่นเองครับดังนั้นเนี่ย เราดูแลทั้งครบทั้งห้าปัจจัยแล้วก็ปัจจัยเสริมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใส่แคลเซียมแมกนีเซียมนะครับการใช้การใส่ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับเพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินนะครับเอ่อแล้วก็การจัดการ พี เอช ของดินนะครับเพื่อให้ พี เอช ของดินเนี่ยกรดความเป็นกรดเป็นด่างของดินเหมาะสมนะครับรวมถึงการใช้ไตรโคเดอร์มาเพื่อจัดการกับเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในดินของเรานั่นเองครับทำให้ยางของเราครบองค์ประกอบทีนี้มาตอบคำถามว่า เฮ้ยแล้วใส่ยี่ห้ออะไรดีล่ะครับบางคนยังมองว่าเราน่าจะใส่ยี่ห้ออะไรมันถึงจะได้ผลดียี่ห้อนั้นดีไหมยี่ห้อนี้ดีไหมนะครับ หรือว่าใส่สูตรอะไรเนี่ยได้คำตอบไปแล้วนะครับสูตรที่ได้จากการวิจัยคือยี่สิบ ห้าสิบห้าจริงๆความสำคัญของยี่ห้อผมก็เคยพูดไปแล้วครับในในคลิปก่อนๆนะครับมีด้วยนะครับ มาย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ดูไม่จบหรือไม่ได้ดูนะครับก็คือ ยี่ห้อนั้นนะครับจริงๆแล้วมันก็มี คุณสมบัติมีรายละเอียดมีจุดเด่นจุดด้อยแตกต่างกันไปครับบางยี่ห้อเนี่ยนะครับเขามีเทคโนโลยีเยอะครับเทคโนโลยีในการเคลือบเม็ดปุ๋ยเพื่อชะลอการละลายนะครับสองชั้นสามชั้นอะไรก็ว่ากันไปครับบางอันเนี่ยเป็นปุ๋ยแบบผสมครับเปิดกระสอบมามีสามสีสี่สีนั่นคือปุ๋ยผสมนะครับหรือบางยี่ห้อเนี่ยมีเม็ดเดียวมีทั้งกระสอบเม็ดสีเดียวกันหมดเลยนั่นลักษณะของปุ๋ยคอมพาวด์ครับก็คือเอามา บดรวมกันแล้วก็ทำเป็นปุ๋ยเม็ดเดียวสีเดียวนะครับมันก็มีคุณสมบัติข้อดีแตกต่างกันไปแล้วก็ยี่ห้อเอ่อราคามันก็แตกต่างกันไป ซึ่งทั้งหมดเนี่ยล้วนแต่มีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันออกไปอย่างที่บอกครับไอ้ที่ว่าเทคโนโลยีสูงหน่อยก็อาจจะราคาแพงแต่ก็จะมีข้อดีตรงนั้นตรงนี้นะครับหรือว่าแม้แต่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีเองมีได้ทั้งอินทรีย์ได้ทั้งเคมีนะครับได้ทั้งการปรับปรุงของดินด้วยได้ทั้งจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์กับดินด้วยเนี่ยมันก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปเลยครับว่ายี่ห้อเนี่ยถ้าเป็นปุ๋ยเคมีนะครับ ไม่ได้มีความสำคัญมากไปกว่า ความใหม่ของปุ๋ยความเอ่อการที่ปุ๋ยมันอยู่ในสภาพที่ดีไม่เสื่อมโทรมนะครับเพราะว่าปุ๋ยบางตัวเนี่ย เป็นยี่ห้อดีก็จริงครับแต่ว่ามันมาอยู่หลายปีแล้วเขาขายไม่ออกมันแพ็คตัวเป็นก้อนแข็งหรือว่ามันกระสอบมันรั่วถูกฝนถูกน้ำครับมันมีการเสื่อม มีการละลายมีการจับตัวเป็นก้อนแข็งหรือว่าสีมันเพี้ยนครับอย่างเม็ดสีฟ้ากลายเป็นสีฟ้าซีดแล้วนะครับไม่สีเข้มเหมือนเดิมแล้วนะครับหรือว่าดูลักษณะของตามกระสอบเนี่ยมีการละลายอันเนี้ยถือว่าเป็นการเลือกยี่ห้อครับขอให้เราไปเลือกแหล่งซื้อที่เขาหมุนเวียนปุ๋ยเรื่อยๆนะครับปุ๋ยเขาขายขายดีหมุนเวียนปุ๋ยเรื่อยๆปุ๋ยเขาไม่ค้างปีเราก็จะได้ปุ๋ยใหม่ที่อยู่ในสภาพที่ดีครับดังนั้นเนี่ยยี่ห้อไม่ได้สำคัญเท่านี้ครับเพียงแต่ว่าเลือกยี่ห้อที่มันโอเคมันคุ้นหูคุ้นตาเราหรือเราเชื่อใจครับเอามาใช้ครับสุดท้าย ยี่ห้อไหนมาใส่ปุ๊บถ้าเราใส่จังหวะผิดนะครับใส่แล้วฝนตกชะล้างทั้งหมดใส่แล้วดินแห้งดินแล้งเนี่ยบางทีมันก็ไม่เกิดผลครับหรือว่าใส่ไปแล้วเนี่ยความเป็นกรดด่างของดินมันไม่เหมาะสมอยู่แล้วมันก็ไม่ได้ผลครับดังนั้นเนี่ยต้องดูทุกองค์ประกอบให้มันดีด้วยครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากเอาไว้ครับ เนื้อหาที่ผมพูดมาก็ล้วนแต่จะช่วยในเรื่องของการสร้างความรู้ความเข้าใจให้เรามีความรู้ความเข้าใจนำไปสู่การทำสวนยางของเราให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นครับ เมื่อเราประสบความสำเร็จมีรายได้มากเนี่ยเราก็จะไม่ท้อกับสวนยางครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางดูช่องทางไหนกดติดตามได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ